หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหา พืชไม่โต ใบเหลือง ไม่ติดดอก ผลร่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ และยังต้องเจอกับโรคและแมลงเยอะ เพียวท้าให้ลอง สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
ลองดูแล้วจะรู้หัวใหญ่ดี ใช้มาถูกทางตัวอื่นไม่ถูกใจหลังจากฉีดไปอาทิตย์นี้ใบจะเขียวขึ้นเขียวเข้มใบมันจะเขียวแล้วไม่ค่อยร่นยอดไปเร็วต้นจะอวบใหญ่พอต้นใหญ่ต้นเตี้ยมันจะลงพื้นทำให้หัวใหญ่ขึ้นก่อนนี้เพลี้ยเยอะถ้าฉีดเพียวไปเพลี้ยจะไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยมีแมลงกวนปุ๋ยเคมีปีนี้ไม่ใส่ละถ้าฉีดเพียวไปก็ดูจะใบมันจะเขียวดูมันงามแล้วก็ไม่ต้องใส่ทับใจไม่หรอกเพราะใช้มาแล้วเห็นผลยืนยัน
ให้เพียวกี่คะแนน
ให้ 10เลยครับทดลองใช้ดูจะแนะนำข้างๆไร่ให้เขาใช้กันมีเงินน้อยก็ใช้ได้อย่างนี้ต้องเพียว
โปรโมชั่นชุดซื้อ 4 แถม 4 ร่ำรวยผลผลิตคูณ 2 ซุปเปอร์เพียว วัคซีนพืช วิตามินพืช ช่วยให้พืชสมบูรณ์ โตเร็ว แข็งแรงจำนวน 2 ขวด เพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณ 2 ติดดอกดี ผลดก เพิ่มน้ำหนักจำนวน 2 ขวด ปกติราคา 4,360 บาท พิเศษลดเหลือเพียง 1,998 บาท แถมฟรีเพียว X สารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลง 3 ซอง มูลค่า 1,200 บาท พิเศษสำหรับลูกค้า 50 สายท่านแรก แถมฟรี องค์ท้าวเวสสุวรรณจากวัดจุฬามณี รุ่นบันดาลทรัพย์ 1 องค์ทันที ของแท้ปลุกเสกแล้ว รีบๆนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ สนใจโทร 02 104 9999 087 754 9999 หรือ Line @เกษตรเพียว